ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ คำว่าผึ้งแตกรัง เช้าวันนี้ดังขึ้นมา เพราะว่าฝั่งพม่าโดยเฉพาะกลุ่มที่อ้างว่าได้ช่วยจัดการกับกลุ่มคอลเซ็นเตอร์ฝั่งเมียวดี ไม่ว่าจะเป็นชิตตู หรือจะเป็น ดี เค บี เอ กะเหรี่ยงพุทธ บอกว่าไปร่วมกันจับมาทั้งหมดตอนนี้รอที่จะส่งข้ามมาไทยเนี่ยเกือบ เจ็ดพัน คนนะครับ อยู่ดีๆมี เจ็ดพัน คนมารอที่จะส่งเข้ามาในไทยเนี่ยทางรัฐบาลไทยตกใจ ผึ้งแตกรัง เพราะว่ามานี่ต้องหาที่ทางอาหารการกินที่พัก รัฐบาลไทยบอกเราไม่ต้องการตั้งค่ายอพยพใหม่แถวนี้ ฉะนั้นเก็บไว้ก่อน ฝั่งโน้นก็บอกไม่ไหว ดูแลไม่ไหว ต้องหาอาหารการกินยารักษาโรคที่พักอาศัย นี่อยู่ดีๆทำไมมีคลื่นมนุษย์ เจ็ดพัน คนเนี่ยโผล่มาจากไหน ทั้งๆที่เราเคยขอเอาไว้หลายปีดีดักแล้วว่าช่วยจัดช่วยปราบ แต่ก็เงียบจนกระทั่งเกิดแรงกดดันจากจีน ที่มีมือปราบหลิวจงอี้มาปั๊บตอนนี้ทุกคนตื่นขึ้นมาช่วยกันจับใหญ่ เราไม่รู้ว่า เจ็ดพัน คนนี้เป็นเหยื่อเท่าไหร่ และเป็นกลุ่มก่ออาชญากรรมเท่าไหร่ ปนกันไปหมด บางคนเป็นผู้ก่ออาชญากรรมแต่อ้างเป็นเหยื่อก็มี เพราะว่ามันวัดกันไม่ได้ ตรวจกันไม่ได้ การสกรีนคนเนี่ยจึงมีปัญหามาก เจ็ดพัน คนนี้เป็นข่าวมา สองสาม วันแล้ว ตอนแรกบอกประมาณ หกพันห้าร้อย คน เช้าวันนี้คุณภูมิธรรมเวชยชัย บอกว่ามีถึง เจ็ดพัน คนรับไม่ไหว กำลังเร่งประสานสถานทูตส่งกลับ เชื่อว่าจะมีการประชุมไตรภาคีต้นสัปดาห์หน้า แต่ว่าสถานทูตทั้งหลายที่เคยร้องขอให้ไทยช่วยเนี่ย เขาจะส่งมารับอย่างไรทันไหม รับแล้วไปอยู่ตรงไหนนั่นก็เป็นประเด็น ฉะนั้นไทยเราตกอยู่ในภาวะเจอศึกหนักทีเดียว ปราบเสร็จยังต้องมาเคลียร์ และก็ไม่แน่ใจว่าไอ้ปราบจริงปราบปลอม คนเหล่านี้แต่ก่อนนี้อยู่ตรงไหนล่ะ อยู่ที่ชเวก๊อกโก อยู่ที่ เค เค พาร์ค มันยังไง ทำไมอยู่ดีๆมารวมตัวกันเป็นจำนวนมหาศาลอย่างนี้ ความน่าสงสัยในประวัติแต่ละคน การที่จะมีเจ้าหน้าที่ของเราทั้งตม.ทั้งตำรวจ ทั้งหน่วยปฏิบัติการพิเศษที่จะมาดูแต่ละคนนั้นก็ไม่แน่ชัดว่ามันจะได้ผลแค่ไหน เช้านี้คุณภูมิธรรมก็ยอมรับ ก่อนการประชุมครม.
บอกว่าการส่งตัวคนจีนจากเมียวดี ประเทศเมียนมาล็อตสองขณะนี้ทุกอย่างกำลังทำหน้าที่กระบวนการทางฝ่ายเมียนมาน่าจะจบลงได้เร็ว กำลังมีการประชุมไตรภาคีเร็วๆนี้ ช่วงเช้าที่ผ่านมาคุณภูมิธรรมบอกว่าหารือกับนายมาริศเสงี่ยมพงศ์รัฐมนตรีต่างประเทศ จะมีการประชุมเร็วๆนี้สามฝ่ายที่เรียกว่าไตรภาคีนั่นแหละ เพราะเราก็เห็นคุณ มาริศไปเจอกับ มินอ่องหลายเลยนะเมื่อสองวันก่อน ข่าวก็ขึ้นจอใหญ่เลยครับเดี๋ยวให้ดู ว่า เราตอนนี้ยอมรับ บทบาทของมินอ่องหลายเต็มๆส่วนเขาจะยอมร่วมมือเราแค่ไหนเขาให้เกียรติเราแค่ไหนเขาจะช่วยเราแค่ไหนยังไม่ชัดเจนพอถึงวันนี้เราก็ยังไม่เห็นว่าเขาจะปล่อยชาวประมงห้าคนที่ยังติดอยู่ที่เกาะสองนะครับ เมื่อเขายังไม่ช่วยเราเราจะทำยังไง นี่ครับ ภาพนี้จะเห็นเลย เป็นสื่อทางการของพม่า Global New Light of Myanmar ขึ้นพาดหัว Myanmar Thailand to promote sector-wise cooperation แล้วก็ที่นั่งอยู่นั้นคือมินอ่องหลาย และฝั่งไทยของเราก็คือ รัฐมนตรี ต่างประเทศ คุณมาริศเสงี่ยมพงษ์ และในแคปชั่นคำอธิบายก็บอกคุณ มาริศ พบปะกับมินอ่องหลาย บอกว่า เมียนมา กำลัง จัดการกับกลุ่มที่ ทำผิดอาชญากรรมข้ามชาติ call center online gambling การพนัน ออนไลน์ด้วย นี่คือ สิ่งที่เราอ้างว่า เขาจะช่วยเราแล้ว เขาจะเอาจริงเอาจังในการปราบปรามแล้ว แต่ผมไม่แน่ใจว่ามินอ่องหลายจะจริงใจแค่ไหนและตรงเมียวดีนั้นเนี่ย รัฐบาลกลางของมินอ่องหลายสามารถที่จะควบคุมสถานการณ์แค่ไหนก็ไม่รู้เพราะมีทั้งฝ่ายต่อต้าน เค เอ็น ยู ดี เค บี เอ และ บี จี เอฟ ของชิตตู่เองก็เถอะเราก็ไม่รู้ว่าเขาเนี่ย จงรักภักดีต่อใครนอกจากจงรักภักดีต่อเงินทองผลประโยชน์ แต่ในแง่กับไทยกับรัฐบาลกลาง กับกลุ่มต่อต้านเราไม่รู้ เพราะว่า ชิตตู่เขาก็อ้างว่าเขาเนี่ยมีตึกให้เช่า คนที่มาทำผิดกฎหมายนั้นเขาไม่รู้ด้วยเขาไม่ใช่เป็นคนทำ พวกที่มาเช่าที่ต่างๆทำ วันดีคืนดีเขาก็ปราบให้ดูก่อนหน้านี้เขาไม่ปราบให้ดู ตรงนี้ที่น่าสงสัยคือไอ้จังหวะจากโคนอยู่ดีๆโยนมาเป็นก้อนเลยเนี่ย จะเป็นการกดดันเราหรือเปล่าว่าเอานะคุณจะเอาก็เอาไปเลย แล้วเราก็รับไม่ไหว และเราก็จะเจอปัญหาตามมา แต่คุณภูมิธรรมบอกเช้านี้คุยกับคุณมาริศ บอกว่าจะมีการประชุมเร็วๆนี้ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ตอนนี้คนที่อยู่เมียวดี มาเพิ่มขึ้นมากจริง บอกว่าเรากำลังพิจารณาว่าจะทำยังไงเพราะเป็นห่วงจำนวนคนที่ล้นอยู่ เกิดส่วนที่ดูแลเอาไว้ไม่อยู่ ปล่อยทิ้งอ้าวนี่ก็น่ากลัวละ ปล่อยทิ้ง จะเป็นปัญหายุ่งยากกับเรา อันนี้อาจจะต้องมีกระบวนการพิจารณาหาทางประสานกับหน่วยงานต่างๆ ให้เร็วขึ้นนี่คุณ ภูมิธรรมบอก ผมเมื่อวานเนี่ยหารือกับรัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศเหมือนกัน อยากให้ประสานกับประเทศต่างๆมารับตัวไป ทางจีนกำลังพิจารณาอยู่ ต้องมีการตรวจสอบ biometrics ให้ชัดเจน ตรงนี้แหละไอ้เรื่อง biometrics ที่ทางรัฐบาลบอกโอ้ยเราทำ ที่ฝ่ายค้านอย่างคุณรังสิมันต์โรมมาโวยวายนั้นเนี่ยไม่จริงเราทำ แต่คุณรังสิมันต์โรมบอกมันไอ้การถ่ายรูปและปั๊มนิ้วมือมันไม่ใช่ biometrics ในความหมายที่ควรจะเป็น มันควรต้องละเอียดมันควรต้องมีเทคโนโลยี ตามตัวไล่ตัวเผื่อว่าเขา เปลี่ยนแปลงชื่อเปลี่ยนใบหน้าเปลี่ยนพาสปอร์ตไปซื้อพาสปอร์ตใหม่ เราจะตามทันจริงหรือเปล่า คุณภูมิธรรมก็บอกก็ต้องตรวจอย่างละเอียด ใช้เม็ด ไบโอเมตริกซ์ให้ชัดเจนมีกระบวนการแยกคัดกรอง ถ้าเป็นไปได้ก็จะมีการประสาน ส่งกลับเพิ่มอีก ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละประเทศพร้อมแค่ไหน ตอนนี้เตรียมการที่จังหวัดสระแก้วนี่ก็คือล่าสุดที่จับได้ที่มีคนไทยเป็นร้อยเหมือนกัน บอกว่าตอนนี้ก็เตรียมไปที่สระแก้วรับคนไทยจากปอยเป็ด กัมพูชา สัปดาห์ที่แล้ว คุณภูมิธรรมบอกว่าได้ส่งพลตำรวจเอก ธัชชัยปิตะ นีลบุตร เจเรตำรวจแห่งชาติไปดูเรื่องนี้ ไปพบกับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกัมพูชา จึงนำไปสู่การกวาดล้างแก๊งคอลเซ็นเตอร์ขึ้น ตรงนี้ก็น่าสนใจว่าทำไม พอเราเจอกับผู้บัญชาการตำรวจกัมพูชาก็เกิดได้เลย ทำไมก่อนหน้านี้เกิดอะไรขึ้น ก่อนหน้านี้ เขาไม่ร่วมมือ ทั้งๆที่ถ้าจำได้ แม้กระทั่งคุณทักษิณชินวัตรยังบอกเนี่ยตึกยี่สิบห้าชั้นตรงเนี่ยปอยเป็ดเนี่ยเนี่ยมีชื่อเจ้าของเป็นสัญชาติไทยด้วย พูดกันเป็นเดือน ตอนที่พูดเนี่ยแสดงว่าต้องมีข้อมูลพอสมควรทำไมไม่ปราบตอนนั้น ทำไม มีเจรตำรวจของเราไปเจอผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกัมพูชาแป๊บเดียวไม่กี่วันนี้ ปราบเลยแสดงว่าเขามีข้อมูลสิ แสดงว่าเขาต้องรู้สิว่าใครเป็นอะไร แล้วทำไม มันถึง เป็นเช่นนี้ ถ้าจะจับปุ๊บเดียวจับได้ แต่ถ้าไม่พูดไม่ประสานนี่ทั้งทั้งที่รู้ว่ามีเรื่องผิดกฎหมายแสดงว่ากลไกปกติมันไม่ทำงาน ปกติประเทศไหนก็ตามแต่ถ้ามีความร่วมมือกันอยู่แล้วพอรู้ว่ามีอะไรผิดเราแจ้งไปเขาแจ้งมา จัดการปล่อยไม่ได้เพราะปล่อยนี้เท่ากับผู้คนถูกทรมานถูกหลอกลวงถูกกลั่นแกล้งเสียชีวิตบาดเจ็บมี คนตกจากตึกชั้นยี่สิบห้าที่ว่านี้ด้วย ตรงนี้ก็น่าสังเกตว่าคำว่าไตรภาคีต่อไปนี้ มันจะทำงานได้อย่างจริงจังแค่ไหน ซึ่งคุณภูมิธรรมก็บอก ที่บุกเข้าไปเมื่อสองวันก่อนก็กวาดล้างแก๊งคอลเซ็นเตอร์ช่วยคนไทยจำนวนหนึ่ง ยังไม่ถูกส่งกลับมาเพราะอยู่ในกระบวนการคัดกรอง ต้องดูว่าเป็นเหยื่อหรือเป็นผู้มีส่วนร่วม ในการประกอบอาชญากรรมระหว่างประเทศ เชื่อว่าน่าจะได้ข่าวดีเร็วๆนี้ และที่กัมพูชายังมีอีกหลายเรื่องที่ต้องทำ อยู่ระหว่างการประสานงาน เพราะเรื่องนี้ผู้ใหญ่ในรัฐบาลกัมพูชา กับรัฐบาลไทย ได้พูดกัน พูดคุยกันแล้ว น่าจะมีข่าวดี ในการดำเนินการต่อ วันศุกร์นี้จะเดินทางไปพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา ดูความพร้อมที่จะรองรับ การแตกของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ เพราะตอนนี้มีการกระจายตัวใช้เส้นทางธรรมชาติ ใช้ทั้งรถไฟรถทัวร์หนีออกไปในจุดต่างๆซึ่งคุณภูมิธรรมบอกว่าตอนนี้มีการวางตัวเอาไว้จับกุมได้บ้าง เป็นระดับมีบทบาทในแก๊งคอลเซ็นเตอร์ นักข่าวถามว่าที่อินโดนีเซียประสานจะเดินทางมารับ ชาวอินโดนีเซียสองร้อยสิบคน ที่เมียวดี คุณภูมิธรรมบอกว่าเป็นไปตามนโยบาย เป็นเรื่องที่ประสานตั้งแต่ต้น เราจะดำเนินการแต่ยืนยันว่าจะไม่ได้เดินทางเข้า มาในไทยนะ จนกว่าจะมีคนมารับแปลว่าถ้าฝั่ง แม่สอดยังไม่มีคนมารับ ยังไม่เอาเข้ามา ฝั่งโน้นเขาจะดูแลอย่างไร นั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง เพราะว่าถ้าหากเอาเข้ามาในไทยก็ต้องดูแล เราต้องรับผิดชอบ ถ้าทางอินโด มาก็นัดวันเวลา เมียนมาตรวจคัดกรองเรียบร้อยทำทุกอย่างเสร็จตามกระบวนการกฎหมาย ก็ส่งตัวได้ มีเอธิโอเปียตกค้างอยู่ในไทยเยอะเลยนะครับเขาบอก เพราะว่ายังอยู่ที่มณฑลทหารบกถึงสามร้อยสิบคนนักข่าวบอกคุณภูมิธรรมเอธิโอเปีย เราไม่รู้มาก่อนหน้านี้ เพราะว่าเฉพาะเอธิโอเปียเนี่ยที่ ข้ามมาจากฝั่งโน้นจะเป็นเหยื่อจะเป็น ผู้ก่ออาชญากรรมเราไม่รู้แต่มีถึงสามร้อยสิบคน คุณภูมิธรรมบอกว่าถ้าเข้ามาไทยก็ต้องถูกส่งตัวไป ถ้ายังไม่เข้ามาก็ยังไม่มีใครมารับเพราะในส่วนของคนในทวีปแอฟริกา ค่อนข้างลำบาก ไม่มีสถานทูตอยู่ในไทยด้วย ต้องประสานกัน ถ้ากระบวนการส่งตัวกลับ ต้องรีบทำ เพราะว่าเราก็ไม่ต้องการให้ความแตกตื่นตรงนั้นรุนแรง ตรงนี้แหละครับที่กลัวว่าไอ้ผึ้งแตกรังอยู่ตรงนี้ เกิดแตกตื่นขึ้นมายุ่งเหมือนกัน เพราะว่าถ้าแตกตื่นขึ้นมาเนี่ยคุณภูมิธรรมบอกว่า ถึงขั้นคนที่ดูแลแบกรับไม่ไหว ปล่อยกระจาย กลายเป็นปัญหาใหญ่เลยตอนนี้ภายในบ้านเรา อืม ตอนนี้กำลังสกัดชายแดนทั้งหมดตามนโยบาย Seal Stop Safe คือพยายามตรึงชายแดนไว้ ส่วนใดที่ปล่อยได้ก็จะคัดกรอง ส่วนที่เป็นคนโยงใยไปถึงผู้ดำเนินการต่างๆ คัดกรองไว้อีก กำลังโยนส่วนต่างๆให้มาถึงตัวในประเทศไทยด้วยเพราะบางส่วนเป็นเครือข่ายของคนไทย ตรงนี้คุณภูมิธรรมยอมรับว่า เป็นเครือข่าย ของคนไทย ซึ่งแต่ก่อนหน้านี้เราจะไม่ยอมรับเท่าไหร่ ฉะนั้นคุณภูมิธรรมบอกขอดูรายละเอียด เราจะดำเนินการ ยืนยันว่ามาถึงวันนี้พิสูจน์ให้เห็นว่าเราจริงจัง อย่างที่เมียนมาต้องจบไป กระบวนการสามตัด เราก็ทำต่อเนื่อง ทางเมียนมาต้องทำให้เราเห็นได้ว่าดำเนินการอย่างจริงจัง นี่คือเมียนมา และความซับซ้อนคือ มินอองไลน์ไม่สามารถมาสั่งแถวเมียวดีได้ ตรงนี้แหละ เราไปเจอมินอองไลน์ เราแน่ใจได้ยังไงว่ามันจะเกิดผล แต่ ดูตรวจสอบดูเมียนมาก็มีความจริงจังนะคุณภูมิธรรมบอก เขายกตัวอย่างพื้นที่พญาตองซู ทางมอญก็ได้รับจัดการอย่างเต็มที่ ตรงนั้น มินอองไลน์เกี่ยวแค่ไหนไม่รู้แต่ว่ามอญจัดการ ได้มีการขีดเส้นตายไว้ชัดเจน จังหวัดตาก
ท่านรองขออีกเรื่อง
คุณภูมิธรรมบอกเท่าที่ดูเขาก็ มีการกวาดล้างในพื้นที่ให้เราเห็น ซึ่งคาดว่าจะมีการประชุมไตรภาคีไทยเมียนมาจีนในต้นสัปดาห์หน้า ตอนนี้กระทรวงต่างประเทศกำลังประสานอยู่ จะมีตัวแทนระดับปฏิบัติการจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ กระทรวงการคลัง กรมศุลกากร กลาโหม กองบัญชาการฐานสูงสุด กระทรวงต่างประเทศมหาดไทย มีหลายหน่วยงานที่ต้องมาตกลงกัน มีของ จะได้ไม่เกิดบรรยากาศแบบว่าอันนี้ของใคร ใครมีอำนาจ อันนี้ปัญหานี้แก้ยังไง ปัญหานี้ใน The Reporter บอกคุณภูมิธรรมรับกังวลผึ้งแตกรังทะลักเข้าไทย เร่งประสานส่งกลับ คาดว่าจะประชุมไตรภาคีสัปดาห์นี้ แต่ปัญหาภายในของเรา ใครดูแลอะไร ใครรับผิดชอบอะไร ใครมีอำนาจอะไร จะได้ไม่เกิดประเด็นเรื่องโยนกันไป โยนกันมาอย่างที่เราได้เห็นมาก่อน ซึ่งคุณภูมิธรรมก็บอกไม่น่าจะยาก ใครมีอำนาจเปิดก็มีอำนาจปิด เท่านั้นเอง เรื่องท่าข้ามตรงแม่สอดแม่น้ำเมย ตกลงชัดแล้วยัง ใครมีอำนาจเปิด ใครมีอำนาจปิด ตอนนี้ยังไม่ชัดนะครับ สำหรับคนจำนวนไม่น้อยบอก เฮ้ย ตกลงอำนาจนี่อยู่ที่ใครเนี่ย แต่คุณภูมิธรรมบอก ใครมีอำนาจเปิดก็มีอำนาจปิด แต่คำถามคือใครมีอำนาจเปิดก่อน ไม่รู้
กำลังทำหน้าที่นะครับ
ฉะนั้นถ้าไม่รู้ว่าใครมีอำนาจเปิด
กระบวนการทาง
ก็จะไม่รู้ว่าใครมีอำนาจปิด
ฝั่งพม่าเนี่ยน่าจะจบลงได้
แต่เมื่อมีปัญหาความไม่ชัดเจน ก็ต้องเรียกมาครั้งหนึ่ง แต่ถ้าพบว่ายังมีปัญหาสามารถเอาออกจากพื้นที่ได้อีก ตอนนี้กำลังเล็งอยู่เหมือนกัน คุณภูมิธรรมย้ำว่าจะรีบทำเรื่องนี้ให้เร็วที่สุด ให้สถานทูตของประเทศต่างๆเร่งดำเนินการ เพราะก่อนหน้านี้เขาเคยประสานขอความช่วยเหลือมา ส่วนมีสัญชาติไหนบ้าง ขอไม่ตอบเพราะทราบข้อมูลแบบคร่าวๆ ถามย้ำว่ามีกรอบเวลายังไงเท่าไหร่ กรอบเวลา บอกว่าอยากให้จบภายในวันพรุ่งนี้ มะรืนนี้ อยากจะเร่งให้จบกลัวเหมือนกันว่าถ้าปล่อยไม่รีบดำเนินการ มันจะมีปัญหาว่าเขารับไม่ไหว อาจจะมีการปล่อยเป็นผึ้งแตกรัง เราก็ปวดหัว เพราะเส้นทางธรรมชาติมีมาก มีสิทธิ์ที่จะเข้ามาได้ ขณะนี้กำลังทำเต็มที่ ปัญหาตอนนี้คือการกระจายคน คัดกรองคนที่เป็นคนผิดให้ได้ เพราะการคัดกรองคนผิด เราสามารถขยายเครือข่ายไปถึง ตอนนี้กำลังทำอยู่ถือว่าได้ผลพอสมควร ลองไปฟังดูบางช่วงบางตอนที่คุณภูมิธรรมพูดกับนักข่าวเช้านี้
หน้าที่นะครับ กระบวนการทาง ฝั่งพม่าเนี่ยน่าจะจบลงได้เร็วเพราะว่าจะมีการประชุมไตรภาคีใน เมื่อเช้าก็คุยกับรัฐมนตรีต่างประเทศนะครับก็จะคุยกันในเร็วๆนี้แหละครับกำลังประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาประชุม ขณะนี้มีจำนวนคนทางพม่าเนี่ยทางเมียนมาเนี่ยเพิ่มมากขึ้นจริงนะครับ เราก็กำลังพิจารณาอยู่เพราะว่าสิ่งที่เราเป็นห่วงขณะนี้ก็คือว่า กำลังคนที่มันล้นอยู่ตรงนี้ถ้าเกิด ส่วนที่เขาดูแลอยู่เขาเอาไว้ไม่อยู่ เขาเขาปล่อยทิ้งมันจะเป็นปัญหาที่ยุ่งยากกับเรามากเพราะนั้นอันนี้อาจจะต้องมีกระบวนการในการพิจารณาและคิดกันว่าอาจจะต้องอาจจะต้องหาทางที่จะประสานกับหน่วยงานต่างๆให้เร็วขณะเมื่อเมื่อเมื่อวานนี้ก็ได้ได้เรียนกับท่านรัฐมนตรีต่างประเทศแล้วว่าก็อยากให้ประสานประเทศต่างๆมารับไปแล้วก็ทางจีนเองก็กำลังเรากำลังพิจารณาอยู่แต่สิ่งสำคัญก็คือต้องตรวจสอบทางไบโอเมตริกให้ชัดเจนแล้วก็แยกแยกแยะนะครับมีกระบวนการแยกแยะคัดกรองให้ชัดเจนถ้าเป็นไปได้ก็อาจจะมีการ ประสานงานและส่งต่อกลับอีกนะครับอันนี้ก็ได้คุยกันขึ้นอยู่กับว่าประเทศแต่ละประเทศพร้อมแค่ไหนอย่างไรนะครับก็กำลังทำอยู่และขณะนี้ก็ได้ไปเตรียมการที่สระแก้วนะครับที่ปเจ็ดแล้วนะครับ สัปดาห์ที่แล้วผมส่งท่านพลตำรวจเอกชัดชัยทัชชัยนะครับซึ่งดูแลเรื่องนี้จากตัวแทนจากทางตำรวจก็ได้ผมได้คุยแล้วก็ได้ส่งคุณทัชชัยไปพบกับผู้บัญชาการตำรวจของกัมพูชาแล้ว จึงได้เกิดกระบวนการที่มีการจับและกวาดล้างขึ้นซึ่งก็ได้คนไทยออกมาจำนวนหนึ่งนะครับขณะนี้ยังไม่ส่งตัวมาก็อยู่ในกระบวนการคัดกรองซึ่งซึ่งก็ต้องดูว่าเป็นเหยื่อหรือเป็นผู้มีส่วนในการประกอบอาชญากรรม นะครับระหว่างประเทศนะครับก็ ก็น่าจะได้ข่าวดีเลยนี่แหละครับทาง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 กัมพูชาก็ยังมีอีกหลายเรื่องที่ต้องทำก็อยู่ที่การประสานงานเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทางรัฐบาลกัมพูชากับทางรัฐบาลไทยนะครับทางผู้ใหญ่ระดับสูงของรัฐบาลไทยกับทางรัฐบาลกัมพูชาได้พูดคุยกันแล้วผมประสานเองก็ประสานในระดับทางกลาโหมมาไทยทั้งหมดก็คิดว่า
นี่คือประเด็นที่คุณภูมิธรรมกลัวครับผึ้งแตกรัง ถ้าไปรวมตัวกันอยู่ เจ็ดพันคนตรงชายแดนเอาอยัางไง
น่าจะมีข่าวดี นะครับในการที่จะดำเนินการต่อก็
เอาเข้ามาเราก็ต้องตั้ง
ถ้าเป็นไปได้ก็ผมก็ประมาณ
ค่ายอพยพหรือยังไง แต่ฝั่งโน้นเขาบอกเขาก็รับไม่ไหว ฉะนั้นนี่คือปัญหาใหญ่ ก็เพราะว่าการทำงานแต่ก่อนนี้ ไม่เอาจริงจัง พอเอาจริงจังขึ้นมา เรารู้โอ้โหปัญหามันใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ คนมันเยอะขนาดนี้เลยนี่ขนาดปราบกันมาหลายรอบแล้วเนี่ยยังมีอีก ดังนั้นก็ต้องตั้งคำถามว่าคนเหล่านี้ตกลงเป็นเหยื่อจริง หรือว่าเป็นคนที่ ก่ออาชญากรรม ดูภาพที่เห็นก็จะรู้ว่าโอ้ ไม่รู้ใครเป็นใคร แล้วเขาก็ปลอมตัวเองได้นะ เขาจากเหยื่อ เขาเป็นผู้ก่อการ แต่เขาอ้างเป็นเหยื่อ เราจะไปรู้ได้ยังไง นี่ครับ นี่เป็นภาพอีกชุดหนึ่งที่เห็นว่าคนเหล่านี้ เราจะทำอย่างไรกับเขา เป็นเรื่องราวที่ ต้องมีการ ตรวจสอบจับประเด็นกัน ให้ร้อนแรงมิฉะนั้น ที่คุณภูมิธรรมกลัวคือแตกรังแตกรังขึ้นมาแล้วเราทำยังไง ยุ่งเหมือนกัน มันก็เป็นปัญหาความมั่นคง ปัญหาสังคมปัญหาเศรษฐกิจปัญหาการเมืองปัญหาการทูต เกิดขึ้นพร้อมๆกันในหลายมิติทีเดียว อีกด้านหนึ่งปรากฏว่าคุณโรมรังสิมันต์โรมยังไม่หยุดนะครับวันนี้วันนี้ครับ บุกไปที่อัยการ บอกว่าไปจี้ให้ออกหมายจับหม่องชิดตู่ หม่องชิดตู่เขาพยายามบอกเขาเป็นคนดีนะ เขาไม่ได้เกี่ยวข้องนะ เขาให้เช่าที่เท่านั้นนะพวกทุนเทามาเช่าแล้วไปทำสิ่งผิดกฎหมายทั้งหลายแหล่เขาไม่เกี่ยวนะอันนี้คือหม่องชิดตู่ แต่ว่า คุณรังสิมันต์โรม บัญชีรายชื่อสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนเนี่ยบอกไม่ ยังต้องเดินหน้าออกหมายจับเพราะว่าอัยการตอนนั้นบอกข้อมูลยังไม่พอถ้าจำได้ แต่ในวันนี้คุณ รังสิมันต์โรมก็ไปตามเรื่อง เรื่องออกหมายจับ ผู้นำ บี จี เอฟ คนนี้คือหม่องชิดตู่ที่สำนักงานอัยการสูงสุด เราไปฟังบางช่วงบางตอนที่คุณ
ตั้งอยู่ที่นั่นได้
รังสิมันต์บอก
แต่สิ่งที่มันสำคัญไม่แพ้กันเนี่ยมันคือการทำลายโครงสร้าง
ทำไมจึงต้องไป
ของพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ซึ่งการทำลายโครงสร้างเนี่ยมันหมายความอะไรหมายความว่ามันมีตัวการ มันมีคนที่เกี่ยวข้อง
ฟังเสียงดูนะครับ
กับบรรดาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ต่างๆนะครับ ซึ่งหนึ่งในคนที่มีความสำคัญที่ทำให้บรรดาแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยสามารถตั้งอยู่ได้เนี่ยก็คือหม่องชิตู ซึ่งเป็นผู้นำของกองกำลัง บี จี เอฟ นะครับหรือ เค เอ็น เอ เมื่อมันเป็นแบบนี้เนี่ยนะครับมันก็ชัดเจนว่า บุคคลนี้คือคนที่สำคัญและมีส่วนในการที่ทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าการพาตัวนะครับของคนชาติต่างๆนะครับซึ่งอาจจะรวมถึงคนไทยด้วยก็ได้ ในการที่จะข้ามจากประเทศไทยเพื่อไปทำงานเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับหรือถูกหลอกให้ไปเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับดังนั้นเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับมันค่อนข้างประจักษ์อย่างชัดเจนว่าหม่องชิตตูเนี่ยเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ประการถัดมาก็คือว่าเมื่อเราไปดูในรายละเอียดข้อมูลบ่งชี้ต่างๆนะครับทั้งจาก ประเทศไทยและก็ต่างประเทศเองเนี่ยนะครับ เราพบว่าตัวหม่องชิตตูเนี่ยถูกคว่ำบาตรจากหลายประเทศนะครับถูกคว่ำบาตรนะครับจากหลายประเทศ แล้วการคว่ำบาตรเนี่ยก็มีแนวโน้มที่อาจจะเพิ่มสูงขึ้น ซึ่งข้อมูลที่นำไปสู่การคว่ำบาตรมีอะไรบ้างเช่นหนึ่งหม่องชิตตูเกี่ยวข้องกับยาเสพติด เกี่ยวข้องกับ การค้ามนุษย์ เกี่ยวข้องกับการกับการสแกมเมอร์หรือสิ่งที่เรียกว่าการหลอกลวงแบบ call center ที่เรารู้จักกัน แล้วก็มีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่เป็นธุรกิจที่ผิดกฎหมายของหม่องชิตตู ซึ่งข้อมูลเหล่านี้นะครับ ผมคิดว่าเราเองก็ไม่ควรจะเพิกเฉยถ้าถึงขนาดว่าประเทศต่างๆคว่ำบาตรหม่องชิตตู่แต่ประเทศไทยเนี่ยเรายังมองมองหม่องชิตตู่เป็นมิตรนะครับสามารถที่จะเดินทางมาที่ประเทศไทยเข้าออกประเทศไทยได้ปกติเนี่ยผมคิดว่าเรื่องนี้เนี่ย มันไม่น่าจะเป็นสิ่งที่ดีนักสำหรับภาพลักษณ์ของประเทศไทย
แต่แต่สิ่งที่ทางคุณโรมจะเอามามอบให้กับอัยการวันนี้มันเป็นหลักฐานเพิ่มเติมที่จะมาให้ดำเนินการกับหม่องชิดตูได้หรือว่ามันเป็นอะไร
มันเป็นข้อมูลผมใช้มันว่าเป็นข้อมูลบ่งชี้แล้วกัน นะครับคือถ้าเป็นหลักฐานที่มันจะชัดแบบ แบบ ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเนี่ย ผมคิดว่าคงผมต้องมาเป็นอัยการละ นะครับแต่ว่าข้อมูลบ่งชี้นี้นะครับมีความเป็นรูปธรรม นะครับที่เชื่อถือได้นะครับแล้วก็เป็นข้อมูลบ่งชี้ที่แสดงให้เห็นนะครับว่า เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดเนี่ยหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นการกระทำความผิดในแง่ของ อาชญากรรมข้ามชาตินะครับเป็นการกระทำความผิดในแง่ของการค้ามนุษย์ ซึ่งการค้ามนุษย์นะครับหรือแม้กระทั่งอาชญาเป็นองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติเนี่ยนะครับมันสามารถที่จะเป็น ส่วนหนึ่งนะครับของสิ่งที่เรียกว่าเป็น ข้อหาที่จะดำเนินการเพื่อนำไปสู่การจัดการกับการฟอกเงินต่อไป
หลักฐานที่คุณโรมมีอยู่เนี่ยมันไปซ้ำซ้อนกับหลักฐานที่ทางพนักงานอัยการมีหรือไม่อย่างไร
คือพูดตรง
หรือว่าหรือว่ามันมีใหม่มากกว่านั้น
พูดตรงๆก็คือ พูดตรงๆก็คือว่า ผมเองก็ไม่รู้ว่าอัยการมีแค่ไหนนะครับผมเองก็ไม่ทราบว่า ทาง ดี เอส ไอ นะครับมีมากน้อยเพียงไรนะครับแต่สิ่งที่ผมทราบก็คือว่า มันยังออกหมายจับไม่ได้ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่แปลกประหลาดมากนะครับบางประเทศเนี่ยบางประเทศเนี่ยเขาสามารถที่จะออกหมายจับกับทางหม่องชิตตูได้นะครับ
แต่หลักฐาน หลักฐานที่คุณโรมมีเนี่ยมันชี้ชัดถึงขั้นว่าพฤติกรรมของหม่องชิดตูเนี่ยทำผิดนู่นนี่นั่นขนาดนั้นเลยไหม
ชัดชัดฮะ ชัด
ยกตัวอย่างอย่างเช่น
ยาเสพติด ยาเสพติดการค้ามนุษย์
ยาเสพติด
คอลเซ็นเตอร์
อ่ะไอ้ที่ว่าสามอย่างยาเสพติดแก๊งคอลเซ็นเตอร์ค้ามนุษย์เนี่ยมันถึงขั้นว่าหม่องชิดตูสั่งการเป็นคลิปเสียงหรือหม่องชิดตูอยู่ในที่เกิดเหตุหรือว่าหม่องชิดตูมีเส้นเงินเข้าไปหา
คือคือผมคิดว่าเรื่องเส้นเงินนะครับหรือจะมีคลิปเสียงหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยผมคิดว่าเราคงต้องใช้กลไกภายในของเราเนี่ยแหละในการที่จะแสวงหาข้อมูลเพิ่มนะครับ แต่สิ่งที่มันจะพอยืนยันได้เนี่ยและผมว่ามีความเป็นรูปธรรมมากที่สุดนะครับก็คือในเรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์และการค้ามนุษย์ อันนี้ค่อนข้างชัดนะครับว่ามันมีความเกี่ยวข้องผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ เรารู้กันว่าชเวโกโกเนี่ยนะครับเป็นสถานที่ตั้งของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ เรารู้ว่าเสือจื้อเจียงซึ่งปัจจุบันเนี่ยถูกจับอยู่ที่กรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับเป็นตัวการสำคัญนะครับมีการจับกุมเสือจื้อเจียงอยู่ แต่คนที่เป็น partner ของเสือจื้อเจียงชื่อหม่องชิตู่ ในการที่ เป็นหุ้นส่วนลงทุนในเรื่องชเวโกโกผมคิดว่ามันมีพยานหลักฐานจำนวนมากที่จะสามารถดำเนินการได้และมากไปกว่านั้นเนี่ยนะครับวันนี้มันเป็นโอกาสที่ดีเพราะว่าเมื่อมันมีคนที่อาจจะเรียกว่าเป็นทั้งเหยื่อหรือจะเป็นแก๊งค้ามนุษย์ก็แล้วแต่เนี่ยนะครับหมายถึงแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็แล้วแต่เนี่ยผมคิดว่านี่คือพยานประจักษ์พยานสำคัญเนาะที่สามารถที่จะระบุได้ว่าตัวหม่องชิตู่เนี่ยมีความเกี่ยวข้องอย่างไรนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับผมคิดว่าการที่จะดำเนินคดีกับหม่องชิตู่เนี่ยนะครับ ก็ยังมีความจำเป็นซึ่งเมื่อดำเนินคดีไปแล้วเนี่ยนะครับก็ต้องมาต่อสู้คดีกันต่อไปในชั้นศาลในกรณีที่เราสามารถจับกุมเขาได้ดังนั้นเนี่ยการต่อสู้คดีในชั้นศาลเนี่ยมันก็ต้องไปพิสูจน์ความบริสุทธิ์กันตรงนั้นนะครับ
แต่หลักฐานที่ทางคุณโรมระบุ หรือว่าอัยการระบุเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยโอเคมีการออกหมายจับได้แต่ถามว่าหม่องชิตูจะติดคุกไหมในเมื่อหลักฐานเราเนี่ยมันอาจจะบางไปสักหน่อย
ครับ ผมผมไม่มองว่าบางนะฮะคือคือผมคิดว่าถ้าถ้าเรามองว่าหลักฐานของเราบางเนี่ยเราต้องพิจารณาตัวเองละ อย่างที่ผมบอกก็คือว่าการคว่ำบาตรของประเทศต่างๆเนี่ยนะครับมันไม่ใช่เรื่องที่จะทำง่ายๆแล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยเราก็ต้องมองไปถึงว่าบางประเทศเขาก็มีการออกหมายจับนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าถ้าเราบอกว่าเราบาง กฎหมายของเราแล้วว่าว่ามันคงจะมีปัญหามากๆแน่ๆนะครับ แล้วก็ สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับกับบรรดาแก๊งค้ามนุษย์ต่างๆเนี่ยนะครับที่นำไปสู่พวกของแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยหม่องชินตู่มีส่วนร่วมอย่างแน่นอนนะครับ เเรื่องนี้เนี่ยนะครับ
อืมนี่ครับนี่คือบางส่วนที่คุณรังสิมันต์โรมเช้าวันนี้
ผมถามอย่างนี้ดีกว่าการช่วยเหลือคน นะครับ
บอกกล่าวกับนักข่าว ตอนไปที่ สำนักงานอัยการสูงสุดตามเรื่องออกหมายจับหม่องชิตตู่ตอนนี้ตกลงหม่องชิตตู่เป็น คนดีหรือเป็นอาชญากร คือคำถามใหญ่ที่ ริมแม่น้ำเมยเลยทีเดียวครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ โดยด่วนเลยนะครับไปกดติดตาม subscribe Suthichai live ใน YouTube และกดแชร์กดไลค์อย่าลืมกด Super Sticker Super Chat ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสร้างชุมชนทั้งหมดให้เป็นชุมชนใหญ่ที่สุดสมาชิกวันนี้หนึ่งล้านสี่แสนสองหมื่นแล้วครับเราให้ได้สองล้านในหกเดือนนะครับช่วยกันทุกท่านครับ